มีสาวๆ request มาบอกว่าตามช่อง Hero Athletes มา หก เจ็ด แปด ปีนะครับ ไม่เคยเห็นเลยพี่ชินทำคลิปสอนปั้นก้นนะครับ ก็แน่นอนครับผมก็ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นนะ แต่ก็ไหนๆขอมาก็จัดให้นะครับ สอนปั้นก้นนะครับก็คือ squat deadlift กินให้ถึง พักผ่อนให้พอ เล่นให้หนัก เล่นให้บ่อย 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 squat deadlift กินให้ถึง พักผ่อนให้พอ เล่นให้หนัก เล่นให้บ่อย